สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปกินบะหมี่ไก่เทอริยากิกันนะครับ เริ่มต้นด้วยการเจียวกระเทียมนะครับ กระเทียมเราใช้กระเทียมไทยนะครับ เม็ดเล็กนะครับ มันจะได้กลิ่นหอมอร่อย หลังจากเจียวกลิ่นหอมฟุ้งทั่วห้องครัวแล้วเนี่ยครับ กระเทียมของเราสีจะเริ่มออกเป็นสีเหลืองทอง หลังจากนั้นให้เราปิดแก๊สครับ เดี๋ยวมันจะสุกต่อในกระทะ เสร็จแล้วเราก็มาลวกเส้นบะหมี่กัน บะหมี่ที่เราใช้นะครับ เป็นบะหมี่ไข่อย่างดีนะครับ ตอบไม่ได้ว่ากี่ก้อนครับ เพราะว่าเทลงไปทั้งห่อเลย โคเลโคเลกับน้ำร้อนเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นมา แล้วก็คลุกด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้เมื่อกี้นี้ กลิ่นหอมฟุ้งทะลุดั้ง ลำดับต่อไปเราก็เตรียมกระทะที่เราจะเอาไก่มาปิ้งในกระทะนะครับ ไก่ที่เราใช้นะครับ เราใช้เป็นส่วนสะโพกนะครับ เลาะกระดูกออกนะครับ ให้เหลือแต่เนื้อ เราก็จีเอาด้านหนังลงก่อนนะครับ ย่างให้หนังกรอบเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำซอสเทอริยากินะครับ แล้วก็ปิดฝาอบไว้สักครู่หนึ่งจนน้ำเริ่มข้น นั้นเราก็นำไก่ขึ้นมาหั่นนะครับ เราก็นำไปโปะบนบะหมี่ที่เราลวกเตรียมไว้ เสร็จแล้วก็นำซอสเทอริยากิมาราดลงไป หลังจากนั้นก็โรยงานะครับ เพิ่มความหอมหวนชวนรับประทาน แล้วก็โรยด้วยต้นหอม เสร็จแล้วบะหมี่ไก่เทอริยากิของเรา